Altis 1.6G นะครับ ปี 2019-20 บอกเลยว่าโฉมเนี้ยขับดีขึ้นมากๆนะครับผม ไฟหน้านะครับจะได้เป็นเลนแบบโปรเจคเตอร์มาแล้วนะครับ ล้อแม็กได้เดิมโรงงานนะครับ ขอบ 16 ได้ยาง Firestone ปี 2020 ท้ายนะครับ สวยๆเลยนะครับ ไม่มีรอยลักยิ้ม มีเซ็นเซอร์กะระยะให้ ภายในนะครับ คุมโทนสีเบจนะครับพวงมาลัย multifunction รับสายวางสายได้นะครับ หน้าจอเครื่องเสียงเดิมนะครับ ได้แอร์ออโต้แบบดิจิตอลเกียร์อัตโนมัตินะครับ สามารถ change เกียร์ปัดเข้าหาตัวได้ เบาะหนังสีครีมนะครับ เดินด้ายสีขาวนะสภาพตึงๆ แน่นๆ ไม่มีฉีกไม่มีขาด แถว 2 นะครับ มาพร้อมกับแอร์ตอนหลังให้แล้วนะครับ คนนั่งแถว 2 ไม่ต้องกลัวร้อนอีกต่อ คันนี้นะครับ มาในราคาสุดโดน 499,000 ฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละประมาณ 8,500 บาท ใครหาชมนี้อยู่อย่าพลาดชมคลิป สวัสดีครับ ผมบอยเพชรยนต์ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยอัลติสมือสองนะครับ เป็นช่องที่จะอัปเดตรถยนต์ Toyota Altis นะครับผมของทางบริษัทเพชรยนต์นะฮะใครที่กำลังมองหาหรือว่ากำลังสนใจรถ Altis อยู่นะครับ กดติดตามช่องนี้ไว้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีอัปเดตทุกวันนะครับผม วันนี้นะครับอยู่กับตัว Altis 1.6G ตัว New นะครับปี 2019.20 คันนี้รถเช่าหมดสัญญาเข้ามาประวัติศูนย์ตรวจสอบที่มาที่ไปได้ชัดเจนนะฮะเลขไมล์การใช้งาน 150,000 ราคา 499,000 บาทนะครับ ออกรถฟรีดาวน์นะครับ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 8,500 บาทนะฮะ หรือว่าอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ดอกเบี้ยก็ เริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะครับผม ของเราเป็นดีลเลอร์ใหญ่นะครับ ได้ดอกเบี้ยแล้วก็เงื่อนไขพิเศษจากธนาคารนะครับ ผมเป็นอันดับต้นๆของทาง ในประเทศเลยก็ว่าได้นะครับ เนื่องจากเป็นดีลเลอร์ใหญ่นะฮะ เดี๋ยวส่วนรายละเอียดตัวรถนะฮะ เดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ นี่ครับ ดูที่ตัวรถด้านหน้าก่อนนะครับ ตัวด้านหน้าของเขากระจังหน้าของตัว New นะครับ จะได้กระจังหน้าแบบสีดำเมทัลลิกนะครับ ตัดกับโครเมียมแบบนี้นะฮะ พร้อมโลโก้ของทางโตโยต้าที่อยู่ตรงกลางนะฮะ ไฟหน้านะครับ เป็นไฟเลนโปรเจคเตอร์นะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ เป็นลูกแก้วใสๆแบบนี้นะครับ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับ ที่เป็นเส้นสายนะครับ เป็นเขี้ยวๆแบบนี้นะฮะ สวยงามมากๆนะครับ ไฟสภาพเดิมนะครับ ไม่มีรอยแตกรอยร้าว ไฟแท้ไฟเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนมา แล้วก็ ผิวพรรณเหลี่ยมสันที่ฝากระโปรงก็คมๆสวยๆนะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อ หรือว่าเล่มชำรุดสูญหายของเรานะครับ เป็นร้านที่คัดรถสวยมาให้แล้วนะครับ ผมต้องไม่มีชนหนักพลิกคว่ำเข้ามานะฮะ ด้านแก้มนะฮะชิดๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวล้อแม็กนะครับ ล้อเดิมโรงงานขอบ 16 ได้ยาง Firestone ปี 2022 นะ ตัวดอกยางนะ ถือว่าสภาพยังลึกๆเหลือๆอยู่นะ ใช้งานกัน 2-3 ปีต้องมีนะฮะ ผิวพรรณด้านข้างเหลี่ยมสันด้านข้างนะฮะ สวยๆ สีตัวรถบอดี้เดิมนะครับ ไม่มีกับสีมาสีบางเดิมโรงงานนะฮะ กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าได้ ติดฟิล์มติดคิ้วให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งาน สำหรับมือจับเป็นโครเมียมนะครับผม กุญแจได้กุญแจ keyless Smart Entry แบบนี้นี่สามารถพกกุญแจไว้ที่ตัวแล้วก็ปลดล็อกรถนะครับ ที่มือจับประตูได้เลยนะครับ มาเราเข้าไปดูรายละเอียดภายในกัน สำหรับภายในนะครับจะได้เป็นโทนสีดำนะตัดกับสีเบจแบบนี้เลยนะครับผม แผงประตูเดิมๆนี่นะครับเม็ดอาร์ตอยู่ครบไม่มีชนหนักไม่มีเปลี่ยนประตูมาแน่นอนนะครับ สังเกตที่อะไรจุดน็อตนะครับตรงนี้ไม่มีรอยแกะ นะครับแล้วก็ด้านแก้มด้านในนะครับไม่ทราบว่าเห็นไหมเอ่ยนะครับมันจะอยู่ด้านใน ตรงนี้ครับ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าสภาพสวยนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ปรับโหมดเครื่องเสียงนะครับที่ฝั่งซ้ายมือของพวงมาลัยตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ได้ดูกันเลขไมล์แบบชัดๆปุ่ม Push Start Engine นะครับอยู่ที่ซ้ายมือตรงนี้นะครับนี่ ตัวนี้ก็ สตาร์ทเครื่อง เลขไมล์ตอนนี้นะครับ 154,000 กว่าโล นะก็เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมเพราะว่าเป็นรถมีการเข้าศูนย์ตรวจสอบศูนย์ทุกระยะนะครับก็ ประวัติชัดเจนนะเครื่องเสียงเดิมโรงงานนะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะฮะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็รับสายวางสายที่พวงมาลัยได้ด้วยนะครับ ตัวแอร์นะครับตัว New จะได้แอร์เป็นแบบดิจิตอลแบบนี้สามารถเซตเป็นแบบ auto ได้นะครับ ถัดมาด้านล่างนะครับมีที่วางของเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับแบบ CVT 7 Speed นะฮะสามารถ change เกียร์บวกลบตรงนี้ได้นะครับนี่คอนโซลด้านหน้าก็ตกแต่งด้วยงานสีครีมนะฮะที่ตัดกับสีดำแบบนี้นะครับแผงแดชบอร์ดด้านบนนะครับสีสวยไม่มีซีดไม่มีจางนะรถถือว่าดูแลสภาพดีมากนะครับ แต่เครื่องยนต์ผมบอกได้เลยว่านิ่งมากๆแล้วก็เงียบมากๆนะ นี่คือเครื่องยนต์ที่สตาร์ทแล้วนะผมนึกว่ารถไฟฟ้านะถือว่าเครื่องยนต์นะดีมากนะครับ เบาะหนังสีครีมนะครับตัดกับสีน้ำตาลนะการเดินด้ายสีขาวสภาพสวยนะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะเบาะตึงๆแน่นๆคันนี้เป็นรถที่ปรับสภาพแล้วนะครับปรับสภาพเสร็จแล้วพร้อมขายแล้วนะครับพร้อมตั้งขายไม่ใช่รถเข้าใหม่นะต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับ บางทีผมไปถ่ายคลิปรถเข้าใหม่นะ รถมันอาจจะเขินๆแต่คันนี้ปรับสภาพแล้วนะน็อตตรงประตูฝั่งนี้ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับ นะ เดี๋ยวผมขออนุญาต <laughs> ลืม ขออนุญาตดับเครื่องไว้ก่อนโอเคนะครับ ภายในก็สภาพสวย ใครที่สนใจปรึกษาเพิ่มเติมได้นะครับเบอร์โทร 0831318826 แอดไลน์เบอร์นี้ได้ ด้านหลังนะครับสภาพเบาะก็สวยสมบูรณ์เช่นเดียวกันตัวเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะเบาะตึงๆแน่นๆ สำหรับแถว2นะครับที่เพิ่มมาในส่วนของตัวแอร์นะมีแอร์แถว2ให้แล้วสำหรับตัว New ตัวนี้นะฮะคนที่นั่งแถว2ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะแอร์ไม่ถึงนะช่วงนี้หน้าร้อนด้วย หัวน็อตคมๆแบบนี้ ไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับจุดเม็ดอาร์ตสปอร์ตเม็ดอาร์ตต่างๆนะฮะอยู่ครบถ้วน แล้วก็ส่วนเรื่องระบบความปลอดภัยก็นะฮะคันนี้ได้ดิสเบรก4ล้อแอร์แบ็กทั้งหมด7ใบนะเรื่องความปลอดภัยของ Altis เนี่ยไม่ต้องห่วงเลย ด้านท้ายนะครับเจ้าของเดิมเพิ่มในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านท้าย มาอีก2จุดนะมาอีก2จุดตัวนี้เจ้าของเดิมไปเพิ่มมานะตัวนี้ถือว่าคุ้มมากนะไฟเบรกด้านหลัง สภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกรอยร้าวโลโก้ทุกตัวอักษรนะครับมาแบบครบนะแล้วก็มีในส่วนของไฟเบรกดวงที่3นะครับอยู่ตรงนี้นะครับกระจกด้านหลังพร้อมตัวไล่ฝ้า มาเดี๋ยวเปิดด้านท้ายดูกัน ด้านท้ายก็สามารถเปิดได้ที่ปุ่มนี้นะฮะ มีแผ่นในนี้หายไปนะเดี๋ยวหาแผ่นมาให้ปกติจะต้องมีแผ่นปิดอยู่ตรงนี้นะครับแต่แผ่นหายไปเดี๋ยวหาปิดมาให้ ตัวล้อยางอะไหล่ก็มีมาให้ครบอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะครับมีครบ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับซีลซิลิโคน ตะเข็บเม็ดอาร์ตนะครับเรียงตัวครบไม่มีรอยสนงสนิมใดๆแล้วก็จุดที่เช็คต่อไปนะครับด้านท้ายตรงนี้นะครับเม็ดอาร์ตสปอร์ตเม็ดอาร์ตเรียงตัวครบสวยงามหมายถึงว่าคันฝั่งเนี้ยไม่มีโดนชนจิ้มตูดมาแน่นอนนะเนี่ยเม็ดอาร์ตอยู่ครบไม่มีรอยโป๊รอยซีลซิลิโคน แล้วก็น็อตที่ ฝากระโปรงด้านหลังไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับ นี่เดี๋ยวเราเช็คทั้งสองฝั่งเลย นะเช็คดูเลยครับ ผมพาเช็คพาชมนะเหมือนตอนที่เรารับรถเข้ามาเนี่ยเราจะเช็คตรงเนี้ยว่ามันมีแกะมีทำมาหรือเปล่ามีโดนมาหรือเปล่า นะและอย่างหนึ่งคันเนี้ยประวัติศูนย์มีนะครับเพราะว่าเป็นรถเช่าพวกเนี้ยของเขามีประกันชั้นหนึ่งอยู่เวลามีปัญหาอะไรเขาเคลมศูนย์ตลอดอยู่แล้วศูนย์ก็เปลี่ยนให้ตลอดอยู่แล้วเพราะว่าศูนย์พวกนี้ก็รู้กันอยู่ว่าเขาไม่ซ่อมนะฮะเขาเปลี่ยนให้ตลอดนะฮะเนี่ยดูท้ายเดิมๆด้านแก้มฝั่งนี้ไม่มีชนมานะฮะ ล้อก็สภาพสวย นะฟรีดาวได้นะผ่อน 8,500 นะครับคันนี้นะครับออกรถได้ทุกอาชีพทักเข้ามาปรึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ใครอยู่ต่างจังหวัดก็ดูคลิปนี้ให้จบประกอบการตัดสินใจได้เลย ผมพาชมทุกซอกทุกมุมนะไม่มีกั๊กเนี่ย หัวน็อตคมๆแบบนี้ ไม่มีแกะไม่มีขยับ ในห้องโดยสารก็ ปลอดโปร่งนะฮะโล่งสบายไปแล้วนั่งโดยสารนะครับไม่รู้สึกอึดอัด เนี่ยแผงประตูต่างๆเดิม รถสวยมากไม่ช้ำนะครับรถก็ใช้งานประมาณ 150,000 ก็ถือว่าระดับกลางๆอาจจะไม่ได้น้อยนะฮะแต่ไม่เยอะนะ 150,000 กับปี 19 เนี่ย ซอกหลืบเดิม หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับเนี่ยแล้วก็เพจตัวรถอยู่ครบถ้วน เป็นปี 19 แท้จด ปี 2020 นะคันนี้ เนี่ยหัวน็อตคมๆแบบนี้ไม่มีแกะไม่มีขยับ ภายในก็ปรับสภาพเสร็จสวยสมบูรณ์พร้อมใช้งาน ถัดมาเดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างนะครับ สำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.6 ลิตรไม่เคยผ่านการติดก๊าซนะเครื่องยนต์นะครับจะสังเกตไม่มีฝาครอบนะครับไม่เหมือนตัวเก่านะครับอันนี้คือไม่มีฝาครอบอยู่แล้วนะครับ สังเกตจุดน็อตของตัวเครื่องยนต์นะไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับนะพวกประเก็นยางต่างๆสภาพสมบูรณ์จุด mark สีแต้มสีมาจากโรงงานอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์นะไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะครับจากที่สตาร์ทไปเมื่อสักครู่นี้ เม็ดอาร์ตเบ้าโช้คนะฝั่งนี้เรียงตัวครบสวยงามไม่มีตัดต่อ หรือว่าแต่งโช้คใดๆนะครับนี่ฝั่งนี้สปอร์ตเม็ดอาร์ตเรียงตัวครบสวยงามแล้วก็ จุดสำคัญน็อตด้านในไม่มีรอยแกะนะครับน็อตที่อยู่ด้านในตรงนี้นะครับต้องไม่แกะนะครับ คันนี้น็อตฝากระโปรงก็ไม่ได้แกะนะครับไม่ได้แกะไม่ได้ถอดมาทำสี นะฝากระโปรงเดิม ปั๊มชัดเจนนะครับ เมนอาร์ตเรียงตัวครบสวยงามนะพวก label สติกเกอร์ตัวรถก็อยู่ครบถ้วนนะครับไม่มีรอยพ่นสีทำสีมา สังเกตรูกลมๆนะครับเนี่ยตามจุดฝากระโปรงนะฮะไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับไม่ได้มีการชนมาจนบิดจนเบี้ยวนะครับเพราะว่าพวกเนี้ยเวลาเอาขึ้นรูปเนี่ยมันจะไม่คมนะครับไม่กลมแล้วก็ไม่คมนะ น็อตฝากระโปรงฝั่งเนี้ยอย่างที่บอกยังไม่ได้แกะนะไม่เคยโดนถอดมาทำสีแล้วก็ จุดสำคัญด้านในนะครับที่อยู่น็อตที่อยู่ด้านในก็ไม่เคยแกะนะ เมนอาร์ตเบ้าโช้คฝั่งนี้เรียงตัวครบสวยงามซีลซิลิโคนเดิมนะครับปั๊มทุกอย่างชัดเจน ถัดมามาดูในส่วนของคานด้านแก้มนะนี่คานด้านแก้มปั๊มชัดเจน 1R คานตรงๆสวยๆโค้งๆไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนี่น็อตไม่มีแกะ สองฝั่งสภาพเนียนกริบเหมือนกันเลยนะฮะดูรายละเอียดตัวรถนี่ ให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับไม่มีกั๊ก ใครอยากขับทดลองขับนะครับเข้ามาที่เพชรยนต์ได้เลยนะเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับนะเป็นไงกันบ้างครับสำหรับคันนี้กับตัว Toyota Corolla Altis นะครับตัว All New นะครับ 1.6G นะครับปี 2019-20 นะราคา 499,000 ถือว่าราคาโดนมากคันนี้ไม่แค่ 150,000 ราคา 499,000 ฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 8,500 บาทนะครับใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับหากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเดี๋ยวผมมาอัปเดตทุกวันเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ